สวัสดีค่ะแซ่บแบบ mom มาแล้ววันนี้ติ๊กจะพาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดชาปิยอง อันนี้หน่อไม้ที่ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะคะหลักร้อยเมืองไทยนะคะหลักสิบยูโรอยู่ใน หลักสิบนะคะอยู่ในเยอรมันเนาะอันนี้ค่ะพริกพริกเตรียมแกงไว้แล้วติ๊กใส่ตะไคร้เพราะว่าอย่างหูบอติ๊กบ่มีใบมะกรูดนะคะโอ้ยติ๊กบ่มีใบ ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเรานะคะแล้วก็หอมหอมสดนะอันนี้เดี๋ยวติ๊กจะแกงให้ดูนะคะเนาะแล้วไปค่ะแกงหน่อไม้สดเมืองนอกมันบ่ครบเครื่องหรอกค่ะแต่มันก็แซ่บคือกันไปดูกันเลย
ไปค่ะแกงกันเลยตอนนี้ติ๊กก็จะใส่อีเด้อ พริกแกงที่ติ๊กตำนะคะแกงเมืองหน่อไม้สดค่ะเมืองนอกเป็นจังไดใส่ลงไปค่ะ อันมันสีขาวเนี่ยเด้อค่ะอันน้ำใบยะนางลงไปแล้วนะคะเพราะว่าอย่างติ๊กตำข้าวเบื่อค่ะใบยะนางไม่ได้หลายเนาะใบยะนางก็ใส่ใบยะนางแช่แข็งค่ะ อันนี้ก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะไม่ต้องรอให้เดือดนะใส่ลงไปเลยค่ะ นะ ใส่ทุกอย่างที่คุณมีลงไปนะคะ เนาะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มันก็สิได้หม้อน้อยๆละค่ะหูอยู่ นะคะ แกงใส่กระทะนี่แหละมันบ่ได้หลายเนาะ ไปค่ะ เอาที่ก็จะใส่ เห็ดสุดท้ายเลยนะคะ อาจจะใส่เห็ดชาปิยองลงไปก่อนเด้อเพราะว่าชาปิยองมันสุกเร็วอ่ะ เดี๋ยวเอาเห็ดเข็มทองเอ้ยชาปิยองมันสุกช้าดีกว่า เอาเข็มทองไว้ก่อนนะคะเอาเข็มทองไว้ก่อนเนี่ยค่ะใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ เห็ดชาปิยองลงไปก่อนนะ แล้วค่อยจังเอาเห็ดเข็มทองลงน้ำผลค่ะ นะ ปลาดงปลาแดกก็จะค่อยปรุงนะคะเนี่ยค่ะง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก แกงหน่อไม้เมืองนอกก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ ก็มีหม้ออยู่ด้วยค่ะแต่ว่าบ่ใส่คิดว่ามันบ่หลายนะเดี๋ยวมันก็ยุบโตลงค่ะอันเห็ดเนาะ แต่แกงแบบอุจุบ้านเฮานะบ่ต้องใส่น้ำหลายนะคะข้าวเบื่อก็เอาลงไปแล้วพร้อมน้ำยานางนะคะติ๊กก็อาจจะเติมอัน แป้งข้าวเหนียวลงไปนิดนึงนะคะให้เพิ่นเหนียวหรือว่าแป้งมันก็ได้นะคะให้เพิ่นเหนียวเนาะ ถ้าเฮาอยากแบบได้เหนียวเนี่ยจักหน่อยจังซี่นะนี่แหละค่ะเห็ด เห็ดชาปิยองแล้วก็หน่อไม้ที่ไปซื้อมาล่ะค่ะเมื่อวานนี่จากร้านจีนนะคะ ก็หลายร้อยเติบอยู่แกะออกมาแล้วหน่อใหญ่ๆนั่น แค่อีจินึงถ้วยน้อยๆนึงล่ะค่ะ ที่เห็นนี่แหละค่ะ เราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะเดี๋ยวเราถึงจะปรุงใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา แต่ว่าติ๊กใส่เกลือลงไปแหละติ๊กจะใส่น้ำปลาร้าติ๊กใส่น้ำตาลด้วยค่ะเพราะว่าติ๊กบ่ใส่ผงชูรสเด้อสังเกตว่าเวลาติ๊กเฮ็ดกับข้าวติ๊กจะบ่ค่อยมีผงชูรสหรือว่า อ่าพวกรสดีอะไรนะเพราะว่าติ๊กจะไม่ค่อยกินนะคะเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีหอมสดนะจ๊ะสุดท้ายเลยแต่ว่าบ่มีใบผักอีตูนะคะเพราะว่าหายากค่ะอยู่เมืองนอกก็เลยต้องใส่ตะไคร้ลงไป ให้มันหอมนะคะเนาะแกงแบบตามมีตามเกิดละค่ะ แต่ก็เป็นแกงเปื้อแกงหน่อไม้ละค่ะทุกท่านนะคะ รอให้เขาเดือดนะคะเรารอให้เขาเดือด ให้เห็ดชาปิยองยุบตัวลงแล้วติ๊กก็จะใส่เห็ด เข็มทองลงไปนะคะเนาะหม้อนี่ก็กินบ่เบิดนะคะมือนึงเนาะเออ บ่เบิดก็เอาแช่ตู้ไว้ค่ะแช่แช่ช่องแข็งไว้นะคะ ฟิตไว้เลยเฮาอยากกินเฮาก็จัง เอามาอุ่นกินนะคะชีวิตเมืองนอกมันจะเป็นอย่างสีเด้อค่ะเด้อ มาค่ะเราก็รอให้เขาเดือดแล้วเรามาดูต่อนะคะ อันนี้เห็ดชาปิยองก็เริ่มยุบตัวแล้วนะคะติ๊กก็สิใส่เห็ดเข็มทองลงไปด้วยจ้ะเนี่ยค่ะ กินทั้งเทือก็กินให้มันอลังการไปโหลดถึงจะบ่มีใบอีตู กระแสบคือเก่าค่ะของแสบอยู่กับภูมักติดตามใจปากเด้อจะเด้อนะคะ นี่ค่ะเริ่มเดือดนะคะติ๊กก็สิใส่เห็ดชาปิยองลงไปมันก็จะล้นกระทะแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็ยุบโตค่ะเนาะเดี๋ยวมันก็ยุบโตน้ำกะ คนพอดีดีกว่าคนแห้งกว่านี้ก็สิบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะ สรุปแล้วคือบ่ต้องใส่แป้งมันลงไปหรือแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะเพราะว่า อันข้าวเบื่อข้าวเหนียวที่ติ๊กตำลงไปก็รู้สึกว่าหลายเติบอยู่นะจ๊ะนี่ค่ะรอให้เห็ด เข็มทองยุบตัวนิดนึงติ๊กก็สิใส่ปลาแดกด้วยค่ะเด้อ เราก็ใส่ปลาร้าลงไปปลาร้าที่ติ๊กจะใส่ก็ ของที่นี่ล่ะค่ะ นะ ของเมืองไทยค่ะทรงมากแต่ซิไม่กินแน่นิดนึงนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะติ๊กจะใส่เท่านี้นะอ่าใส่ลงไปค่ะ เนาะ แกงหน่อไม้มันก็เป็นเรื่องยากยากนะคะเด้อแกงหน่อไม้มันเป็นเรื่องยากเลยนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กใส่ลงไปแล้วตอนใส่ปลาร้าตอนมันเดือดนะคะนะ มันจังบอกข้าวเนาะบัตตานีติ๊กโบใส่ผงชูรสเด้อติ๊กกับสิใส่เป็นน้ำตาลแทนนะคะใช้น้ำตาลแทนผงชูรสนะคะสำหรับการเฮ็ดกับข้าวของติ๊กเนาะ ติ๊กกับสิใส่ลงไปแค่ช้อนนิดๆนะคะเนาะ บางคนเขาก็เขาก็บ่แกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลหรอกค่ะแต่ว่าติ๊กใส่แทนผงชูรสเพราะว่า ติ๊กจะบ่กินผงชูรสเลยค่ะเด้อติ๊กก็สิเอาน้ำตาลลงไปนิดนึงให้เพิ่นออกกลมกลมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ของติ๊ก เรียบร้อยนะคะไม่ยุ่งยากเลยแกงหน่อไม้อ่ะคุณบอกตรงๆ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะคะคนอยู่เมืองนอก นี่แหละค่ะแก้คัดแต่คือการว่าตำเป็นต้องใส่ผักอีตูแต่ถ้ามีผักอีตูพักขาโอ้ยบ่อยากเสียเศษ มันก็สิแซ่บค่ะแต่ว่าติ๊กเน้นใส่เห็ดแทนเนาะเพราะว่าติ๊กมีอุปกรณ์คือเห็ดอยู่บ้านนะคะ อืม แซ่บแล้วค่ะนะ อืม อร่อยพอดีเลยนะคะ เนาะ น้ำปลาติ๊กอะ นิดนึงนะคะใส่นิดนึงลงไปอืม อืมแต่ก็ใส่เกลือลงไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่ากะ ใส่ลงไปอีกเรียบร้อยค่ะเห็ดเหือบสุกแล้วใส่หอมสดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคุณ เดือดพุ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 ดเลยค่ะนี่ค่ะ
ร้อยแล้วค่ะแกงหน่อไม้ใส่ เห็ดชาปิยองแล้วก็เห็ดเข็มทองของติ๊กนะคะดูค่ะสีสันน่ากินบอ มาค่ะมา เรียบร้อยเด้อค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆเลยนะคะลองไปทำดูนะคะทุกท่านนะไว้เจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะติ๊กขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย